สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ podcast รหัสลับความสำเร็จ ที่นี่คือที่ซึ่งเราจะไม่ได้พูดถึงความฝันแบบลอยๆ แต่เราจะมาล้วงลึก เข้าใจ และเรียนรู้นิสัย และวิธีคิดที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกันจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน เรื่องเล็กๆ ที่หลายคนมองข้ามแต่กลับเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่ฟังง่าย แต่มีพลังอย่างมาก เรื่องของนิสัยประจำวันที่คนประสบความสำเร็จทำทุกวัน แต่คนทั่วไปมักมองข้าม สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่หวือหวา ไม่ตื่นเต้นเหมือนทริคทางลัด แต่ถ้าเราเข้าใจและทำตาม นิสัยเหล่านี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเราอย่างเงียบๆและยั่งยืน ทุกๆเช้า คนทั่วไปมักเริ่มวันด้วยความรีบร้อน เปิดโทรศัพท์ เช็คโซเชียลมีเดีย ข้อความหรือข่าวสารต่างๆ ราวกับว่าถ้าไม่ทำเช่นนั้นจะเริ่มวันไม่ทัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาเลือกที่จะเริ่มวันด้วยความตั้งใจและสติ เขาอาจเริ่มด้วยการตื่นเช้าอย่างมีวินัย ไม่ใช่แค่เพื่อตื่น แต่เพื่อตั้งจังหวะชีวิตให้ชัดเจน นิสัยแรกที่มักถูกมองข้ามคือการกำหนดเจตนารมณ์ของวันนั้น เขาจะถามตัวเองว่า วันนี้เป้าหมายสำคัญของฉันคืออะไร และฉันอยากรู้สึกอย่างไรตลอดวัน การเริ่มวันด้วยคำถามง่าย ๆ เหล่านี้ทำให้ทุกการตัดสินใจในวันนั้นมีทิศทาง มีแรงขับที่ชัดเจน และไม่ถูกดึงไปตามสิ่งรบกวนรอบตัว และต่อเนื่องจากนั้น คนทั่วไปมักใช้เวลาช่วงเช้ากับโทรศัพท์หรือทีวี แต่คนสำเร็จจะใช้ช่วงเวลาว่างก่อนเริ่มงานในการเรียนรู้หรือพัฒนาตนเอง บางครั้งอาจจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟัง podcast เชิงสร้างแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่การฝึกสติและสมาธิ สิ่งนี้ช่วยสร้างพลังด้านจิตใจทำให้เขาพร้อมสำหรับความท้าทายที่จะมาถึง และนิสัยที่สองที่สำคัญคือ การให้ความสำคัญกับร่างกาย หลายคนคิดว่าเวลาไม่พอสำหรับการออกกำลังกาย หรือการดูแลสุขภาพ แต่คนสำเร็จจะเข้าใจว่าร่างกายและจิตใจของเขาเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด และการดูแลให้ดีนั้น เป็นการลงทุนระยะยาว การออกกำลังกายแม้เพียง 20-30 นาทีต่อวัน หรือการเดินเล่นเพื่อคลายความเครียด ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ความคิดสร้างสรรค์เกิดง่ายขึ้น และพร้อมรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อน แล้วพอร่างกายและจิตใจพร้อมแล้ว การจัดลำดับความสำคัญของงาน ก็เป็นอีกหนึ่งนิสัยที่หลายคนมองข้าม คนทั่วไปมักทำงานแบบเร่งด่วน แต่คนสำเร็จจะใช้เวลาช่วงเช้าสำหรับงานที่สำคัญที่สุด เพราะเขารู้ดีว่าพลังงานและสมาธิในช่วงเช้าจะสูงสุด การทำสิ่งสำคัญที่สุดก่อน จะทำให้วันนั้นมีความหมาย และเมื่อจบวันเขารู้สึกพึงพอใจ ไม่ใช่รู้สึกว่าถูกลากไปตามงานที่ไม่มีสาระ นิสัยถัดมาที่เราไม่ควรมองข้าม คือการสังเกตและเรียนรู้จากความล้มเหลว คนทั่วไปอาจกลัวความผิดพลาด แต่คนสำเร็จกลับเห็นมันเป็นข้อมูลมีค่าต่อการเติบโต ทุกครั้งที่เจออุปสรรค เขาจะตั้งคำถามว่า สิ่งนี้สอนอะไรฉันได้บ้าง และครั้งหน้าฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร การฝึกมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่ความล้มเหลวจริงทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง นิสัยอีกอย่างที่หลายคนมองข้ามคือ การทบทวนวันของตัวเองก่อนนอน คนทั่วไปอาจจบวันด้วยความเหนื่อย และทิ้งทุกอย่างไว้ แต่คนสำเร็จมักจะใช้เวลาเพียงกี่นาที ทบทวนว่าวันนั้นเขาทำอะไรสำเร็จบ้าง มีอะไรที่ต้องปรับปรุง และตั้งเป้าหมายสำหรับวันต่อไป การสะท้อนตัวเองแบบนี้ช่วยสร้างการเติบโตแบบต่อเนื่อง และทำให้เป้าหมายระยะยาวไม่เลือนหาย เรื่องเล็กๆ เช่น การเขียนบันทึก ขอบคุณตัวเอง หรือจดสิ่งที่ต้องทำต่อวัน ล้วนมีพลังมากกว่าที่คิด คนสำเร็จจะทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่เพราะใครเห็น แต่เพราะเขารู้ว่าการจดจำและจัดระบบความคิดทำให้สมองทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยให้เขาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ อีกหนึ่งนิสัยที่สำคัญมากแต่หลายคนมองข้ามคือ การเลือกคบคนและสิ่งแวดล้อม คนสำเร็จรู้ดีว่ารอบตัวมีผลต่อพลังงาน และความคิดของเขา การอยู่กับคนที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้คำปรึกษาและส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้เขาก้าวไปเร็วขึ้น ในขณะที่การอยู่กับคนที่มองโลกแง่ลบ หรือติดอยู่กับปัญหา จะดึงพลังชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ของเขาลง และสุดท้ายนิสัยที่สำคัญมากคือ การให้เวลาเพื่อคิดและวางแผนชีวิตระยะยาว คนทั่วไปมักอยู่กับปัญหาปัจจุบัน แต่คนสำเร็จจะสร้างเวลาให้ตัวเองได้คิดถึงอนาคต วางแผนอย่างเป็นระบบ ทั้งเรื่องงานการเงินสุขภาพและความสัมพันธ์ พวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานหนักอย่างเดียว แต่เกิดจากการมีแผน มีวิสัยทัศน์ และสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาด ทั้งหมดนี้คือเพียงบางส่วนของนิสัยประจำวันที่คนประสบความสำเร็จทำกันทุกวัน แต่คนทั่วไปมักมองข้าม ถ้าเราสามารถเริ่มปรับตัวทำบ้าง รับรองว่าชีวิตของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัว
เมื่อเราพูดถึงนิสัยประจำวันที่คนประสบความสำเร็จทำ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่โตซับซ้อน หรือเป็นทริคแบบว้าว แต่ความจริงแล้ว พลังของความสำเร็จอยู่ที่สิ่งเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันต่างหาก เช่น การรู้จักวางขอบเขตชีวิต คนประสบความสำเร็จจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า เวลาและพลังงานเป็นทรัพยากรจำกัด การทำงานหนักโดยไม่มีกรอบที่ชัดเจน จะไม่สร้างผลลัพธ์เท่ากับการทำงานอย่างชาญฉลาด การตั้งกรอบชีวิตไม่ใช่การจำกัดตัวเอง แต่เป็นการเลือกสิ่งสำคัญที่สุดแล้วโฟกัสกับมัน สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ การจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานที่เรียบร้อย ห้องที่สว่างเพียงพอ หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนที่ไม่เต็มไปด้วยแจ้งเตือนรบกวน คนสำเร็จจะใส่ใจด้านรายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้ เพราะมันส่งผลต่อสมาธิและประสิทธิภาพของเขา อีกนิสัยหนึ่งที่โดดเด่นมากคือ การฝึกความอดทนและควบคุมอารมณ์ หลายคนเมื่อเจอปัญหาเล็กน้อยจะรีบร้อน โกรธหรือเครียด แต่คนสำเร็จกลับเข้าใจว่าการตอบสนองทางอารมณ์ที่รุนแรง มักเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหา เขาจะฝึกตัวเองให้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยสติ และวิธีคิดเชิงเหตุผล ซึ่งทำให้เขาแก้ปัญหาได้ดีขึ้น และตัดสินใจชาญฉลาดกว่า และความสำคัญอีกอย่างที่คนทั่วไปมองข้ามคือ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คนประสบความสำเร็จไม่ได้จบแค่การเรียนรู้ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย แต่พวกเขาจะเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิต หนังสือ บทเรียนจากผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่ความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือทุนชีวิตที่ทำให้พวกเขาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นิสัยต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การสร้างระบบและนิสัยเล็กๆ ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่น การเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำ การวางเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว การทบทวนประสิทธิภาพของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนธรรมดา แต่เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล และอย่าลืมว่าคนสำเร็จมักเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่เขาชื่นชอบ หรือสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง บางคนอาจเริ่มด้วยการอ่านคำคมที่กระตุ้นใจ ฟังเพลงที่ชอบ หรือแม้แต่จดบันทึกสิ่งที่รู้สึกขอบคุณ สิ่งนี้ช่วยให้พลังงานเชิงบวกค่อยๆ ซึมซับเข้าสู่จิตใจ และส่งผลให้เขาเจอทางออก หรือแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในระหว่างวัน นิสัยอีกอย่างที่ถูกมองข้ามคือ การฝึกความสามารถในการบอกไม่ คนทั่วไปมักรู้สึกผิดเมื่อต้องปฏิเสธคำขอ หรือหลีกเลี่ยงโอกาสที่ไม่สำคัญ แต่คนสำเร็จเข้าใจว่า การปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น คือการปกป้องเวลาและพลังงานของตัวเอง เพื่อให้สามารถทุ่มเทกับสิ่งที่สำคัญที่สุดได้อย่างจริง ๆ และแน่นอนว่า การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เป็นสิ่งที่คนสำเร็จทำทุกวัน ไม่ใช่เพียงเพราะต้องการประโยชน์ทางธุรกิจ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่ดีสร้างแรงสนับสนุนทางอารมณ์ และเปิดโอกาสให้เรียนรู้จากผู้อื่น การใช้เวลาเพื่อฟัง เข้าใจและให้เกียรติคนอื่น เป็นนิสัยที่สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่และความฉลาดทางอารมณ์ อีกหนึ่งนิสัยที่สำคัญมากคือ การให้เวลากับตัวเองเพื่อตั้งคำถามเชิงลึก คนสำเร็จมักถามตัวเองอย่างสม่ำเสมอว่า ฉันต้องการอะไรจริง ๆ สิ่งไหนที่ฉันให้ความสำคัญมากที่สุด และฉันกำลังเดินไปทางที่ถูกต้องหรือไม่ การถามตัวเองอย่างจริงจังแบบนี้ทุกวันทำให้เขามีจุดยืนชัดเจน และลดความสับสนหรือการถูกดึงไปตามความต้องการของคนอื่น และบางครั้งนิสัยที่เล็กที่สุดกลับมีผลมากที่สุดเช่น การขอบคุณตัวเองและผู้อื่น คนทั่วไปอาจมองข้ามเรื่องนี้ แต่คนสำเร็จเข้าใจว่าการรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจ จะเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองต่อชีวิต การขอบคุณตัวเองสำหรับความพยายาม แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ และขอบคุณผู้อื่นสำหรับความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ จะสร้างพลังบวกอย่างมหาศาล และเมื่อพูดถึงเรื่องนิสัยการคิด คนสำเร็จจะมีนิสัยในการมองโอกาสในทุกปัญหา คนทั่วไปมักเห็นแต่ความยากลำบาก แต่คนสำเร็จจะถามว่า สิ่งนี้สอนอะไรได้บ้าง หรือมีทางไหนที่สามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้ ความคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่เกิดจากการฝึกฝนทุกวันทำให้สมองค่อยๆ มองโลกในเชิงสร้างสรรค์ นิสัยสุดท้ายที่เราควรพูดถึงใน part นี้คือ การให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและฟื้นฟูตัวเอง คนหลายคนคิดว่าต้องทำงานหนักตลอดเวลาเพื่อให้สำเร็จ แต่ความจริงคือ คนสำเร็จรู้ดีว่าการพักและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเป็นส่วนสำคัญของประสิทธิภาพ เขาให้เวลาพักผ่อนที่เพียงพอ นอนหลับให้เต็มที่ และหาเวลาทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองผ่อนคลาย ทั้งหมดนี้คือส่วนต่อเนื่องของนิสัยประจำวันที่คนสำเร็จทำทุกวัน ที่คนทั่วไปมักมองข้าม ถ้าเราเริ่มนำมาปรับใช้ทีละเล็กทีละน้อย จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างช้าๆ แต่มั่นคง
เมื่อพูดถึงนิสัยประจำวันที่คนสำเร็จทำทุกวัน เราได้เล่าถึงเรื่องการเริ่มวันด้วยความตั้งใจ การดูแลร่างกาย การเรียนรู้ต่อเนื่อง การจัดลำดับความสำคัญ และการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ แต่ถ้าอยากให้สิ่งเหล่านี้สร้างผลลัพธ์อย่างชัดเจน เราต้องเจาะลึกถึงวิธีฝึกนิสัยเหล่านี้ให้เป็นธรรมชาติและยั่งยืน ตัวอย่างเช่น การเริ่มวันด้วยความตั้งใจ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเริ่มวันด้วยคำถามเชิงเจตนารมณ์ ความจริงคือ การถามตัวเองเช่น วันนี้ฉันอยากให้วันของฉันเป็นอย่างไร หรือวันนี้ฉันอยากทำอะไรให้สำเร็จที่สุด จะช่วยให้สมองค่อยๆ ตั้งโฟกัส การทดลองของนักจิตวิทยาพบว่า คนที่เริ่มวันด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีโอกาสทำงานสำเร็จมากกว่า คนที่เริ่มวันแบบปล่อยไปตามสถานการณ์ถึง 30 ถึง 10%คนสำเร็จบางคนใช้เทคนิค Morning Pages หรือการเขียนความคิดลงสมุดทุกเช้า การเขียนแบบนี้ไม่ได้เน้นความถูกต้อง แต่เน้นการระบายความคิด การเรียงลำดับความคิด และการสร้างความชัดเจนให้ตัวเอง การเขียน Morning Pages เพียง 10-15 นาทีทุกวัน ช่วยให้เขาเริ่มวันด้วยสมองปลอดโปร่ง และรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง อีกนิสัยหนึ่งที่คนสำเร็จทำทุกวันคือ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ความลับอยู่ที่การทำให้เป็นกิจวัตรที่ไม่ต้องใช้แรงจูงใจมาก พวกเขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจเพื่อไปยิม แต่จะฝึกตัวเองให้กิจวัตรกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติ เช่น การเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ หรือออกกำลังกายตอนเช้า 20 นาทีเป็นเวลาเดียวทุกวัน การทำซ้ำแบบนี้ทำให้ร่างกายและสมองตอบสนองโดยอัตโนมัติ เรื่องต่อมาคือ การเรียนรู้ต่อเนื่อง คนสำเร็จไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือวันละหลายร้อยหน้า แต่จะเลือกสิ่งที่สำคัญและตรงกับเป้าหมาย เช่น บางคนเลือกฟัง podcast เชิงความรู้เพียง 15 นาทีต่อวัน หรืออ่านบทความสั้นๆ ที่ช่วยให้เขาปรับปรุงวิธีคิด เทคนิคนี้เรียกว่า Micro Learning คือเรียนรู้ทีละน้อยแต่ต่อเนื่อง การสะสมความรู้เล็กๆ ทุกวันจะเปลี่ยนชีวิตได้ในระยะยาว อีกนิสัยที่คนมักมองข้ามคือ การทบทวนตัวเองทุกวัน คนสำเร็จมักใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในตอนเย็น เพื่อถามตัวเองว่าวันนี้เขาทำอะไรสำเร็จบ้าง และมีสิ่งไหนที่ควรปรับปรุง การทบทวนตัวเองแบบนี้ไม่ใช่แค่การมองข้อผิดพลาด แต่เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การบันทึกความสำเร็จและความท้าทาย ช่วยให้เขาเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง และสร้างความมั่นใจ คนสำเร็จยังมีนิสัยที่สำคัญมากคือ การเลือกคบคนและสิ่งแวดล้อม ลองสังเกตว่าคนทั่วไปมักใช้เวลาอยู่กับคนที่พูดถึงปัญหา และข้อจำกัดมากกว่าโอกาส คนสำเร็จจะเลือกอยู่กับคนที่กระตุ้นให้คิด สร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันให้เขาก้าวหน้า การอยู่กับคนที่มีความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset จะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อีกตัวอย่างที่ชัดเจนคือ นิสัยในการจัดลำดับความสำคัญ และทำสิ่งสำคัญที่สุดก่อน คนสำเร็จมักใช้เทคนิค Eat that frog ซึ่งหมายถึงการทำสิ่งที่ยากที่สุด หรือสำคัญที่สุดในวันนั้นให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นสิ่งอื่นจะง่ายขึ้น และทำให้รู้สึกพึงพอใจ การฝึกแบบนี้ช่วยให้เขาไม่ถูกเรื่องเล็กๆ รบกวน และสามารถทำงานที่สร้างผลลัพธ์สูงได้ นิสัยต่อมาที่หลายคนมองข้ามคือการตั้งเป้าหมายแบบ SMART คือ Specific Measurable Achievable Relevant และ Time Bound คนสำเร็จไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายกว้างๆ แต่จะทำให้เป้าหมายชัดเจน วัดผลได้ ทำได้จริง สอดคล้องกับความต้องการ และมีเวลาที่กำหนด เทคนิคนี้ทำให้เขามีทิศทางชัดเจนและลดความสับสน และในชีวิตประจำวัน คนสำเร็จมักใช้เวลาเพื่อคิดลึก และสร้างวิสัยทัศน์ส่วนตัว พวกเขาจะถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริง ๆ และสิ่งนี้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตฉันหรือไม่ การถามตัวเองแบบนี้ทุกวันช่วยให้ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และไม่ถูกดึงไปตามความต้องการของคนอื่น บางครั้งนิสัยเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ กลับสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล เช่น การขอบคุณตัวเองและผู้อื่น การฝึกนิสัยขอบคุณตัวเองสำหรับความพยายาม แม้จะยังไม่สมบูรณ์ และขอบคุณผู้อื่นสำหรับความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ จะสร้างพลังบวกและเสริมแรงใจให้ตัวเอง อีกนิสัยสำคัญคือ การมองปัญหาเป็นโอกาส คนทั่วไปเห็นความยากลำบากและหยุดคิด แต่คนสำเร็จถามว่า สิ่งนี้สอนอะไรได้บ้าง และฉันสามารถใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างไรบ้าง การฝึกมุมมองแบบนี้ทุกวันทำให้สมองค่อยๆ มองโลกในเชิงสร้างสรรค์ และพร้อมแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายแต่สำคัญมากคือ การพักผ่อนและฟื้นฟูตัวเอง คนหลายคนคิดว่าต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อสำเร็จ แต่คนสำเร็จรู้ว่าการพักผ่อนเพียงพอ ช่วยให้สมองและร่างกายฟื้นฟูทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การนอนหลับให้เพียงพอ หายใจลึกๆ หรือใช้เวลาสั้นๆทำสิ่งที่ผ่อนคลาย จะทำให้เขามีพลังสำหรับวันต่อไป
เมื่อเราพูดถึงนิสัยประจำวันที่คนสำเร็จทำทุกวัน สิ่งสำคัญคือ ต้องเข้าใจว่า การสร้างนิสัยใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย คนส่วนใหญ่พยายามเปลี่ยนตัวเอง แต่กลับล้มเหลว เพราะบางข้อผิดพลาดที่มักเกิดซ้ำ ข้อผิดพลาดแรกคือ ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปหรือไม่ชัดเจน หลายคนคิดว่าการเปลี่ยนชีวิตต้องทำครั้งเดียวให้สำเร็จทั้งหมด เช่น อยากอ่านหนังสือทุกวัน 3 ชั่วโมง หรือออกกำลังกายทุกวัน 2 ชั่วโมง แต่ความจริงคือ การตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปจะสร้างแรงกดดัน และทำให้เลิกกลางทาง คนสำเร็จจะเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ทำได้จริง แล้วค่อยเพิ่มความท้าทาย ข้อผิดพลาดที่ 2 คือพึ่งแรงจูงใจเพียงอย่างเดียว หลายคนรอให้ตัวเอง มีแรงบันดาลใจเพื่อทำสิ่งที่สำคัญ แต่แรงจูงใจมักไม่สม่ำเสมอ คนสำเร็จจะสร้าง ระบบและนิสัยอัตโนมัติที่ไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจ เช่น การกำหนดเวลาตายตัวสำหรับการอ่านหนังสือ หรือออกกำลังกายในเวลาเดียวกันทุกวัน ข้อผิดพลาดที่ 3 คือไม่สะท้อนตัวเองหรือวัดผล คนทั่วไปมักทำสิ่งหนึ่งๆไป โดยไม่ถามตัวเองว่า มีผลหรือไม่ หรือทำซ้ำโดยไม่ปรับปรุง คนสำเร็จจะใช้เวลาทบทวนตัวเองทุกวันหรือทุกสัปดาห์ เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้า และปรับวิธีการให้ดีขึ้น การสะท้อนตัวเองทำให้เรารู้ว่าควรปรับปรุงอะไร และรักษาสิ่งที่ทำได้ดีไว้ ข้อผิดพลาดที่ 4 คือไม่ให้เวลากับการฟื้นฟูตัวเอง หลายคนคิดว่าต้องทำงานต่อเนื่องโดยไม่พัก แต่จริง ๆ การพักและการฟื้นฟูจิตใจร่างกายสำคัญมาก คนสำเร็จจะสร้าง ช่วงเวลาพักและรีชาร์จพลังงาน เช่น การนอนหลับให้เพียงพอ การเดินเล่นหรือทำสมาธิ เทคนิคเหล่านี้ทำให้สมองทำงานเต็มประสิทธิภาพ และพร้อมสำหรับความคิดสร้างสรรค์ ข้อผิดพลาดที่ 5 คือละเลยการจัดสภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์ หลายคนพยายามเปลี่ยนตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ได้จัดสิ่งแวดล้อมหรือเลือกคบคนที่สนับสนุน คนสำเร็จจะสร้าง สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จ เช่น โต๊ะทำงานเป็นระเบียบ เลือกอยู่กับคนที่กระตุ้นแรงบันดาลใจ ลดสิ่งรบกวนจากโซเชียลมีเดีย การปรับสิ่งแวดล้อมรอบตัวช่วยให้ทำสิ่งสำคัญได้ง่ายขึ้น และข้อผิดพลาดสุดท้ายที่มักเกิดคือ คาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป คนหลายคนเลิกทำเพราะไม่เห็นผลทันใจ แต่ความจริงคือ ความสำเร็จเกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง คนสำเร็จเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา และเมื่อสะสมผลเล็กทุกวัน มันจะเกิดเป็นผลลัพธ์มหาศาลในระยะยาว ดังนั้น วิธีแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้คือ ตั้งเป้าหมายเล็ก ทำได้จริง แล้วเพิ่มความท้าทาย สร้างระบบและนิสัยอัตโนมัติ ไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจตลอดเวลา สะท้อนตัวเองและวัดผลทุกวันหรือทุกสัปดาห์ ให้เวลากับการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ จัดสภาพแวดล้อมและคบคนที่สนับสนุนความสำเร็จ อดทนและมุ่งมั่นกับผลลัพธ์ระยะยาว ไม่รีบร้อน เมื่อเราเข้าใจและปฏิบัติตามทั้งการสร้างนิสัยดี และการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด เราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเกินไป สิ่งที่ต้องทำคือ เริ่มจากการกระทำเล็กๆ ทุกวัน แล้วสะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ ก่อนปิดวันนี้ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงตัวเองว่า วันนี้คุณทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตหรือยัง และพรุ่งนี้คุณจะเริ่มวันใหม่ด้วยอะไร ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า คนสำเร็จไม่ได้ต่างจากเรามากนัก สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือ นิสัยที่ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอและความอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แต่มั่นคง หากเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตตัวเอง วันหนึ่ง เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ขอให้คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ วันนี้ อาจเป็นการตื่นเช้าเพื่อตั้งเป้าหมาย การอ่านหนังสือสัก 15 นาที หรือการทบทวนตัวเองก่อนนอน สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อทำทุกวันมันจะรวมตัวกันเป็นพลังมหาศาลที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ขอบคุณทุกคนที่ฟัง podcast วันนี้ หวังว่าสิ่งที่ผมเล่าจะช่วยให้คุณเข้าใจ รหัสลับความสำเร็จ ผ่านนิสัยประจำวันที่คนสำเร็จทำแต่คนทั่วไปมองข้าม อย่าลืมลองนำไปปรับใช้กับชีวิตจริง และสังเกตผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเอง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของรหัสลับความสำเร็จ ขอบคุณครับ